สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาติว NT วิชาภาษาไทยกับคุณครูโอ กันนะคะ ในข้อที่ 9 และข้อที่ 10 ค่ะ พร้อมนะคะเด็กๆ ไปดูข้อสอบข้อที่ 9 กันเลยค่ะ อ่านบทร้อยกรองแล้วตอบคำถาม ข้อที่ 9 และข้อที่ 10 เราจะใช้บทร้อยกรองเดียวกันนะคะ เริ่มค่ะ ใช้เงินเกินตัว จะมัวหมองสี หากใช้พอดี เป็นที่สุขใจ สิ่งใดจำเป็น หลีกเว้นไม่ได้ จึงค่อยจ่ายไป จำใส่ใจเอ่ย เราไปดูความหมายของบทร้อยกรองที่เราอ่านจบไปนะคะ ใช้เงินเกินตัวก็คือใช้เงินมากกว่าที่เรามีอยู่ จะมัวหมองสีก็คือจะทำให้เราลำบาก จะทำให้เราเป็นหนี้ หากใช้พอดี ใช้เงินเท่าที่มี เป็นที่สุขใจก็จะทำให้เรามีความสุขไม่เป็นหนี้ใคร สิ่งใดจำเป็น สิ่งของต่างๆที่จำเป็นนะคะ หลีกเว้นไม่ได้ หลีกเว้นไม่ได้คือจะต้องมี จะต้องใช้ จึงค่อยจ่ายไป ก็ให้ใช้เงินที่มีอยู่ซื้อ เฉพาะสิ่งที่จำเป็นที่จะต้องใช้ จำใส่ใจเอ่ย จำอะไรบ้าง อันแรก จำเรื่องการใช้เงินจะต้องใช้เท่าที่เรามี อันที่สอง ซื้อสิ่งที่จำเป็นที่จะต้องใช้เท่านั้น เราไปดูข้อคำถามกันค่ะ ข้อ 9 ใครนำข้อคิดที่ได้จากบทร้อยกรองไปใช้ได้เหมาะสมที่สุด ตัวเลือกที่ 1 กิฟขอเงินแม่ไปฝากธนาคาร ตัวเลือกที่ 2 เก๋ขยันทำงานหาเงินมาใช้จ่ายส่วนตัว ตัวเลือกที่ 3 แก้วเก็บเงินซื้อโทรศัพท์รุ่นเดียวกับวัยรุ่นกำลัง นิยม ตัวเลือกที่ 4 กล้าซื้อ กระเป๋าใบใหม่เพราะใบเก่าขาดและซ่อมไม่ได้ ตัวเลือกไหนเป็นข้อคิดที่เหมาะสมที่สุดคะเด็กๆลองเลือกดูนะคะ ใครเลือกแล้ว ใครเลือกแล้ว ลองมาดู ลองมาดูสิคะว่า เป็นคำตอบที่ เท่าไหร่ คำตอบที่ถูกคือ ตัวเลือกที่ 4 ค่ะ ตัวเลือกที่ 4 นะคะ กากบาทลงไปเลยค่ะ กล้าซื้อกระเป๋าใบใหม่ เพราะใบเก่าขาด และซ่อมไม่ได้ การซ่อมแซมของที่ชำรุด แล้วสามารถนำมาใช้ใหม่ได้อีกครั้ง เป็นการประหยัดนะคะ เป็นการประหยัด ใครถูกบ้างคะ เก่งมากเลยไปต่อค่ะ ยังเป็นบทร้อยกรองเดิม ใช้เงินเกินตัวจะมัวหมองสี หากใช้พอดี เป็นที่สุขใจ สิ่งใดจำเป็นหลีกเว้นไม่ได้ จึงค่อยจ่ายไป จำใส่ใจเอ่ย ไปดูข้อคำถามกันค่ะ ข้อที่ 10 ข้อแนะนำจากบทร้อยกรองนำไปใช้ในเรื่องใด ตัวเลือกที่ 1 การเลือกสิ่งที่ดีให้ตนเอง ตัวเลือกที่ 2 การประหยัดและอดออม ตัวเลือกที่ 3 การรับผิดชอบต่อตนเอง ตัวเลือกที่ 4 การหารายได้ให้ครอบครัว พิจารณาตัวเลือกค่ะเด็กๆ ตัวเลือกไหนถูกต้องที่สุดคะลองเลือกดูนะคะเลือกแล้วใช่ไหม ย้อนกลับไปดูบทร้อยกรองอีกครั้งหนึ่ง แล้วตัดสินใจเลือกตัวเลือกค่ะเลือกแล้วนะคะ เรามาดูเฉลย ตัวเลือกที่ 2 การประหยัดและการอดออม การใช้เงินนั่นเอง เป็นยังไงบ้างคะ จบไปแล้ว ข้อสอบข้อที่ 9 และข้อที่ 10 ให้เด็กๆเขียนโจทย์ แล้วก็เขียนตัวเลือกทั้งหมด แล้วก็กากบาทข้อที่ถูกต้องตามที่คุณครูเฉลย ลงไปในสมุด NT ภาษาไทยแล้วนำส่งคุณครูประจำชั้นนะคะสำหรับการติว NT ภาษาไทยในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ